อ่ะ มาครับสิพามาเบิ่งชุดประกอบนะครับ ชุดประกอบกล้องรูปนะครับอ่ากล้องรูปเทือกหรือว่าอีเหินนะครับ อ่าบางผมเรียกอีเหินนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับ ชุดประกอบก็คือชุดเหล็กตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะมีตัวนี้หนึ่ง ตัวไต่นะครับหูฉลามนะครับสอง แล้วก็ตัวกลางนะครับ ตัวกลางอีกสองตัวนะครับ หูฉลามฝั่งนั้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งขอบนะครับ ไม้ที่ใส่กับชุดประกอบที่ผมเฮ็ดขายตอนนี้นะครับ ไม้จะเป็น ไม้พื้นตัวนี้นะครับ เป็นหน้าหกนะครับสองแผ่น อ่าหน้าหกสองจะเป็นหน้าเจ็ดก็ได้นะครับ ด้านหน้าเป็นหน้าแปดนะครับ อ่าตัวหน้าจะเป็นหน้าแปดนะครับ อ่าใส่ กะ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวหูฉลามตัวนี้นะครับ ตัวใต้นะครับ เนี่ยหูฉลามตัวนี้นะครับ เขาก็จะใส่จากขอบเข้ามานี่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้กะหกสิบเซนนะครับ จากขอบนี่มาหาขอบนี่นะครับ หกสิบเซนนะครับ อ่าตัวนั้นก็เหมือนกันนะครับ หูฉลามเหมือนกันนะครับอ่า ก็ที่ประกอบทรงนี้นะครับเหมือนแต่ว่าตัวที่มันจะแตกต่าง ก็คือตัวใดตัวไม้ด้านหน้านะครับ ตัวหน้าแปดตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาใส่ขอบนี่ออกนะครับ นี่นะครับ ขอบนี่มันคมนะครับ เอามุมนี่ออกนะครับให้มันคมๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นขอบคมๆบางทีนะครับ นี่นะครับ แล้วมันจะโผล่ลงมาจากตัวบนประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันจะโผล่ มันจะโผล่ลงมาจากด้านล่างนี่นิ้วหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันสักลงล่างไว้นะครับ นิ้วหนึ่ง แบบนี้พวกหูเกาะตัวนี้นะครับ ผมจะให้ไปทั้งหมดห้าตัวนะครับ หูตัวนี้นะครับ มันก็มาใส่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใส่เพื่อเขาเหยียบนะครับ เวลาเขาเหยียบลงนะครับ มันจะบ่เจ็บบ่เจ็บตีนนะครับถ้าเขาไม่เหยียบสันโดยตรงสินะครับ มันจะเจ็บเจ็บตีนนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เขาก็สิเหยียบด้านบนได้เต็มเท่ากว่านะครับ จะเหยียบง่ายกว่านะครับไอ้ชักร่องตัวนี้ เวลาใส่ก็สิมาใส่ด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้านี่ มันขอบไม้ตัวนี้นะครับ มันก็สิมัดตำนี่พอดีนะครับ นะครับ เวลาประกอบก็สิเป็นทรงนี้นะครับ บัดนี้ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ผมเอาอยู่เก้าสิบเซนนะครับ จากท้ายไปหาหัวเก้าสิบใครจะเอาเมตรหนึ่งก็เลยนะครับ เอายาวกว่านี้ก็เลยนะครับ แต่ว่าแหงยาวมันแหงมีข้อเสียนะครับ คือ มันจะหักง่ายนะครับการเนี่ยมันจะหักง่ายนะครับ ถ้าเขาบ่ใส่ตัวค้ำมาอีกนะครับ นี่นะครับก็สิเขาก็สิปาดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ถ้าลูกค้ามีไม้เองนะครับก็สั่งชุดประกอบไปนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับนี่ ก็ประกอบสามเมตรก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากไปประกอบสี่เมตรก็ซื้อตัวนี้ไปเพิ่มอีกนะครับ อย่างละตัวนะครับ มันก็จะมาใส่ช่วงกลางพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาสี่เมตรนะครับ ท่านใดถ้าสนใจก็ ทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาถามเลยนะครับ สวัสดีครับ